ใกล้จะได้หยุดไปเที่ยวครับ
อ่า
ถึงช่วงที่แบบทุกๆปีครับเป็นหยุดประจำปีเที่ยวต่างประเทศก็จะได้ไปหรือเปล่า
อ่า
<laughs> ก็ลุ้นอยู่แผ่นดินไหวตอนนี้คิวงานเหรอครับมีจองนะครับจองล่วงหน้าไปถึงปี73ที่แบบเป็นงานประจำปีอะครับ
ตั้งใจลงเพลงอะไรอย่างเงี้ยคนก็เป็นไงก็ถือว่า
ชอบครับ ชอบเพราะว่าแบงค์ชอบทำอะไรที่แบบ เราอยากหาอะไรใหม่ๆมาให้แฟนคลับได้ชมได้ติดตามกันอะไรเงี้ยเพราะว่าแบงค์รู้สึกว่าเราลิเกเราแสดงทุกคืนอยู่แล้วนะครับเป็นอะไรที่ทุกคนได้ชมแบบเป็นรูทีนอะ แต่ ก็เลยอยากมีเพลงอยากมีคอนเสิร์ตให้ทุกคนได้เหมือน ดูอะไรใหม่ๆครับและแบงค์เชื่อว่าคือแบงค์ชอบและก็เชื่อว่ายังไงแฟนคลับทุกคนก็ต้องชื่นชอบเหมือนกับเรานะครับ
อืม อย่างตอนนี้คือลิเกก็ใกล้จะเรียกว่า
เป็นการแสดง
พักฤดูกาลแล้ว
ก็ใกล้จะได้หยุดไปเที่ยวครับ
อ่า
ถึงช่วงที่แบบทุกๆปีครับเป็นหยุดประจำปีเที่ยวต่างประเทศครับ
อ่า ปีนี้ไปที่ไหนนะญี่ปุ่น
ก็จะได้ไปหรือเปล่า <laughs> ก็ลุ้นอยู่แผ่นดินไหว
เออ
วางไว้กี่วัน
รอบนี้เป็นมี2ทริปครับ ช่วง ต้นเดือนไปยุโรปครับอันนั้นก็ไปทำงานแล้วก็มีเที่ยวนิดหน่อยครับแล้วก็ช่วงปลายเดือนก็
อ่าฮะ
plan ไว้ว่าจะไปญี่ปุ่นแต่ก็ดูสถานการณ์อีกทีนึงครับไม่กล้าจองอะไรเลย
อัปเดตอยู่เรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ครับ
อย่างเรารู้สึกยังไงบ้างที่แบบว่าได้พักสักทีหนึ่งทำงานหนักมาทั้งปีเรารู้สึกยังไงรู้สึกยังไง
แต่พักแค่คณะหรือเปล่าแต่เราไม่ได้พักใช่ไหม
<laughs> จริงๆก็ มันก็เหมือน ช่วงทำงานคือแม้เป็นคนชอบทำงานอยู่แล้วครับเราก็ทำเพราะว่าพอเราทำงานอะไรเงี้ยครับเราก็ได้เก็บเงินอะไรเงี้ยไว้รอให้มันแบบสุกงอมเต็มที่ครับ
อ่า อืม
แล้วก็ไปเที่ยวแล้วก็ไปพักผ่อนที่เต็มที่เลยไปช้อปปิ้งไป relax อะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็ดีใจแล้วครับที่ใกล้จะได้พัก
ถึงทำไมว่าหนูได้เช็คอะไรอย่างเงี้ยสภาพอากาศหรือสิ่งที่เขาจะทำนายอะไรอย่างเงี้ย
แผ่นดินไหว
ไว้ก่อนล่วงหน้าหรือว่าเช็คไว้ก่อนแล้วตอนนั้นยังไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
ยังเลยครับยังจริงๆแล้วยังไม่กล้าจองอะไรเลยเพราะว่าข่าวก็มีมาตั้งแต่แบบช่วงต้นปีแล้วอะไรเงี้ยครับมีแบบ นั่นนี่ทำนายไว้แล้วก็ข่าวแผ่นดินไหว ที่มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยในไทยครับก็เลย ใช่ครับเราอยากไปเป็นนักท่องเที่ยวไงไม่อยากไปเป็นผู้ประสบภัย ครับ
ตอนนี้คิวงานยัง
ตอนนี้คิวงานเหรอครับมีไปถึงมีจองนะครับจองล่วงหน้าไปถึงปี63แล้วครับ ที่แบบเป็นงานประจำปีอะครับ
73 73
6 อ๋อ73อ๋อใช่ใช่ใช่
โอ้5 ปีเลยเหรอ
ใช่ครับ73
อ๋อ
ครับ
งานจะปังกว่าเดิมหรือเปล่า
ก็ไปขอเรื่องงานนี่แหละครับ ขอเรื่องงานขอเรื่องเงินแล้วก็ขอให้มีคนรักแล้วก็ support พวกเราทีมงานศรรามน้ำเพชรไปนานๆครับ
<laughs> อืมเป็นยังไงบ้าง
ใช่ยังอยากให้คนรักเรานานๆอย่าเพิ่งเบื่อกัน
บรรยากาศวันทำบุญวันนั้นเป็นยังไงบ้างเห็นแบบว่าหลายที่เลย
อิ่มอกอิ่มใจครับคือเรารู้เลยนะว่า feel ของการที่เราได้เป็นเจ้าภาพอะรู้สึกยังไงเรารู้สึกแบบอิ่มใจที่แบบเอ้ยเราได้ให้รางวัลแล้วก็จัดงานนู่นนั่นนี่ให้ชาว
อืม
พื้นที่อะไรเงี้ยครับ ชาวจังหวัดบึงกาฬได้มาชมกันแฟนคลับที่อยู่ทางภาคอีสานได้มาชมอะไรเงี้ยมัน
อืม อืม
อิ่มอกอิ่มใจครับ
อ๋อวันนั้นไม่ได้แต่แบบไม่ได้ไปตั้งใจแค่ทำบุญอย่างเดียวคือไปทำงานเลยด้วย
แล้วก็ดีใจ ครับแบงค์หางานเป็นงานแก้บนครับ
อ่า
เป็นงานแก้บนแสดงลิเกถวายองค์ปู่ดำแสนสิริจันทรานาคราช
อืม
ที่วัดป่ากินรีครับ ใช่ครับพอเสร็จงานแล้วก็อีกวันหนึ่งก็ไปขึ้นถ้ำนาคา เป็นครั้งที่สอง ก็นั่นก็ เรียกว่าพักผ่อนไหมครับไปขึ้นถ้ำ
เออเหมือนจะเหนื่อยกว่าเดิม
แต่ ก็เป็นการนี่ครับพิสูจน์ตัวเองนะครับว่าเอ้ยเราศรัทธาอะไรเงี้ยเราก็ได้ไปไหว้ปู่ก็สบายใจครับให้ธรรมชาติฮีลใจเรา พักผ่อน
อืม อ่ะขออนุญาตอัปเดตถึงพี่อรชร
ครับ
เป็นไงบ้าง
ก็สำหรับพี่ชอนนะครับเหมือนเนี่ยล่าสุดเลยที่เหมือนเขา ทรุดอีกรอบหนึ่ง
อ่าฮะ
นะครับก็เหมือนเขาก็ถอดใจแล้วว่าน่าจะทำงานกลางคืนไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยครับเหมือนช่วงนี้ก็คืออาจจะแบบยังไม่มี plan ยังไม่มี plan ที่จะกลับมาแสดงงานกลางคืนแต่ว่า
อืม
งานช่วงงานกลางวันอีเวนต์ของพี่อรชรนะครับก็ยังเห็นพี่เขาทำได้อยู่แต่เหมือนประมาณว่าอดนอนไม่ได้ พออดนอนมากๆเข้าหลายๆวันเนี่ยครับก็จะมีแบบมีอาการครับกับ
อ่า
เนื้องอกใช่ของเขาอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็เหมือนเขาอยากทำงานอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยแบบเพื่ออยากให้
ใช่
คนหลายๆคนมองว่าเขาเป็นแบบเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้องครับ เขาก็ คนทำงานมาตลอดทั้งชีวิตอะครับแล้ว เป็นพี่ชอนเขาเป็นคนที่เต็มที่กับการทำงานมากๆเรารู้ได้เลยว่าพอเราร่วมงานเนี่ยรู้เลยเขาเต็มที่มากๆในทุกๆครั้งแต่ด้วยสุขภาพแหละปัญหาสุขภาพครับทุกคนไม่อยากให้เกิดแต่สุดท้ายแล้วทุกคนก็
อืม
ต้องสุขภาพก็สำคัญถ้าก็ต้องหยุดงานไว้ก่อนเพราะว่าด้วยตัวพี่ชอนเองก็ยังมีคุณแม่เนาะแล้วก็มีลูกหลานอีกมากมายเลยที่เขาจะต้องเลี้ยงดูครอบครัวอย่างเงี้ยครับ
อืม ข่าวพี่ชอนกระทบกับคณะลิเกเราไหมอะเรื่องคิวเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเออ ขาดตัวพี่ชอนไปอะไรอย่างเงี้ย
ไม่กระทบครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ พี่ชอนก็ยังไม่ได้มาร่วมแสดงกับทีมศรรามน้ำเพชรนะครับแต่พอมีพี่ชอนเข้ามาเนี่ยก็เหมือนมาเติมเต็มเป็นสีสันมากขึ้นแต่ช่วงนี้ด้วยปัญหาสุขภาพครับหลายๆคนก็เข้าใจนะครับและเข้าใจก็เลยให้พี่ชอนเนี่ยพักรักษาตัวให้หายดีก่อนเราก็ยังอยากให้แบบเฮ้ยเขาอยู่กับพวกเราไปนานๆอะไรเงี้ยแล้วก็เชื่อว่าเขาจะต้องได้กลับมาสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะให้กับแฟนๆหน้าเวทีได้อย่างแน่นอนครับ
อย่างแบงค์ได้มีโอกาสได้พูดคุยหรือแบบอะไรเขาไหมครับว่าให้กำลังใจอะไรเขาบ้าง
ก็ให้กำลังใจก็บอกหายไวๆเนี่ยไม่ต้องเครียดครับก็เดี๋ยวพอหายแล้วก็กลับมาแสดงเหมือนเดิมได้
ส่วนเรื่องนี้ค่ารักษาของตัวพี่อรชรก็มีปัญหา
เรื่องค่ารักษาเรื่องนี้พี่ชอนยังไม่ได้มาคุยกับแบงค์เลยครับก็คิดว่าน่าจะอยู่ในเกณฑ์ที่พี่เขาแบบ
มันเอา
สามารถเอาอยู่อะไรเงี้ยครับ
อย่างแบงค์
ใช่
อัปเดตอาการตลอด
ใช่ครับ ก็มีไถ่ถามเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็พี่ชอนเขาก็ คือเขาไม่ค่อยชอบบอกว่าเป็นอะไร ครับด้วยความแบบขี้เกรงใจนะไม่เคยบอกใครเลยแบบอย่างเล่นเล่นเล่นอยู่นั้น ใช่ครับไม่เคยเลย ไม่เคยมารบกวนแบบหยิบยืมหรือขอความช่วยเหลืออะไรเลยอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าถ้าแบบเขาเอ่ยปากหรืออะไรเงี้ยก็พร้อมจะ support ช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ย
แน่นอนครับแน่นอนเพราะว่าพี่ชอนกับคุณแม่ดวงแก้วเนี่ยก็รู้จักกันมาโหนานมากตั้งแต่แบงค์ยังแบบเป็นเด็กอยู่เลยนะครับแล้วก็ไม่ทิ้งกันอยู่แล้วนะครับ
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีอาการอะไรที่มันดูโรคหนักไปกว่าเดิมใช่ไหมครับ
ครับใช่เพราะเป็นสาเหตุหลักเลยเนี่ยก็น่าจะมาจากอดนอนเนี่ยแหละครับนอนน้อยแล้วบางทีเขาชอบแบบขับรถเอง มีคนขับมาให้บ้างขับรถเองบ้างขับนานๆอะไรเงี้ยมันก็มีอาการทำให้แบบ
พี่แบงค์ครับ อีกหนึ่งเรื่องครับหลายคนก็ยังแซวอยู่เลยว่าหล่อขึ้นจมูกผ่ามาเป็นไม่มีงานเยอะกว่าเดิม
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
จริงเหรอ รู้สึกไม่ผิดหวังครับ รู้สึก
ที่ไปทำมาใช่ไหม
ใช่ครับก็ตัดสินใจถูกครับตัดสินใจถูกกับ ล่าสุดนะครับที่ไปทำมาอะไรเงี้ย ก็ดีครับถ้าทำมาแล้วแบบงานเยอะแล้วก็มีคนมาชื่นชอบเนี่ยครับก็ถือว่าเรามาถูกทางแล้ว
ตอนนี้ถือว่าเข้าที่หรือยังครับเพราะก่อนหน้านี้ที่เราอัปเดตกันมาแบบที่เพิ่งไปทำมาแค่แบบประมาณแค่2 อาทิตย์เองอะไร
อืมตอนนี้บางคิดว่าเข้าที่แล้วนะเพราะว่าก็ผ่านมานานมากแล้วครับน่าจะแบบ เกือบเกือบปีแล้วครับ
ถือว่าบินไปเกาหลีคุ้มเลยใช่ไหมแบงค์
ใช่คุ้มเลยครับ ใช่ <laughs> แล้วคิดว่าคุณหมอน่าจะ ไม่ได้กินตังค์ศรรามอีกหลายปี
แสดงว่าไม่มีแผนที่อยากจะทำอะไรเพิ่มใช่ไหมครับเกี่ยวกับใบหน้า
<laughs> อาจจะเป็นดูเรื่องอื่นครับเรื่อง เรื่องสุขภาพใช่ครับเรื่องผิวเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าทุกวันนี้แบงค์ไม่ค่อยได้ดูแลผิวหน้าเท่าไหร่ครับแต่งหน้าทุกวันก็คือส่วนมากก็จะนอนครับพอว่างก็จะนอน
แต่ความรู้สึกเราก็คือว่าจมูกผ่าปังเลยครับเพราะว่า ความที่ แบงค์มีงานอยู่แล้วแต่ว่ามีงานไปถึง5 ปี
เชื่อครับแบงค์เชื่อและเชื่ออยู่แล้วว่า จริงๆก็ไม่ได้ดูโง่เฮงอะไรมากมายนะครับแต่ดูแค่ว่าถ้ามันพอดีและมันเหมาะกับใบหน้าเราครับมันก็พาให้หน้าเราดูดีขึ้นและเราก็มั่นใจด้วยครับมันเกิดจากความมั่นใจมากกว่า
คนชมเยอะไหมครับ
ครับ เพราะ
เยอะอยู่แล้ว
ก็แฟนคลับก็ต้องชมอยู่แล้วครับ
ถือว่า